อรุณแห่ง อารยะ อัสดางอัตถังคิกมักรุ่งอรุณแห่งพระนิพพานรุ่งอรุณแห่งอารยธรรม อย่าว่าแต่คนแม้แต่เทวดา เทวดาก็ได้ประโยชน์ถ้ามาเห็นคนนั่งสมาธิ มาเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าสงบเสงี่ยมเทวดาชั้นจาตุมมหาราช ที่อยู่ในโลกของเราที่อยู่ตามต้นไม้ตามพื้นแผ่นดินในอากาศ เทวดาเหล่านี้ ได้โอกาสได้เห็นสิ่งที่ดี ที่งาม นางสิริมานะ นางสิริมาที่เป็นโสเภณี ที่อาตมาเคยเล่าให้ฟัง เมื่อได้เพื่อนที่ดีคือนางอุตรานางอุตราจ้าง มานอนกับผัว ให้มาเป็นเมียแทนนางเพราะนางต้องการจะจำศีลต้องการจะทำบุญผัวไม่ได้ถือศาสนาพุทธ15 วันสุดท้ายสิริมา ก็เลยได้โอกาส เมื่อตักน้ำร้อนราดหน้าของนาง อุตรา น้ำร้อนมันก็ไม่ร้อนเพราะว่านางมีเมตตามาก เมื่อกราบขอโทษขออภัยเมื่อ คนใช้ของนางอุตราพากันรุมกระทืบ อุตราก็ไปแยกออกมา บอกคนใช้ว่าอย่าไปประทุษร้ายเธอ เธอมีบุญมีคุณต่อเรา ลูกน้องก็ยิ่งไม่รู้ยิ่งโกรธมีบุญมีคุณอะไรเอาน้ำร้อนมารดมาราดนี่หรือบุญคุณ นางบอกว่าถ้าไม่ได้นางสิริมา มานอนเป็นเมีย ให้ผัวตนเองกกกอดแทนเราก็คงไม่มีโอกาสได้ทำบุญได้ฟังธรรม ได้จำศีล นี่ต้องคิดดูดีๆนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งคุณทั้งโทษเราจะเอาคุณก็จงเอาโทษออกไป หลังจากนั้นนางสิริมาก็มาขอโทษ ว่าได้ทำผิดไปแล้วหน้ามืดตามัวไม่รู้จักอะไร นางก็บอกว่า ต้องไปขอโทษกับบิดาของเรา เราเป็นคนมีพ่อ ก็เลยบอกว่าบิดาของท่านชื่อกุมภเศรษฐีใช่ไหม บอกไม่ใช่ บิดาของท่านชื่อ เศรษฐีที่อยู่เมืองสาวัตถีนู่นใช่ไหมบอกไม่ใช่ บิดาของเราคือ พระผู้มีพระภาคเจ้า นั่น คนนั้นพ่อจริงๆให้เกิดนั่นเป็นพ่อในวัฏฏะสงสาร แต่พระพุทธเจ้านั้นเป็นพ่อในวิวัฏฏะ ก็พาไปขอโทษพระพุทธเจ้ามาตอนเช้าก็พาไปกราบขอโทษ พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟัง ถามนางอุตราว่าเธอโกรธไหม ในขณะที่เขาเอาน้ำร้อนมาราดหน้าเธอ นางอุตราว่า หม่อมฉัน เห็นว่าเขาเป็นผู้มีบุญมีคุณ พรหมโลกก็ยังต่ำไปจักรวาลก็ยังแคบ ถ้าไม่ได้เขามาเป็น มานอนให้สามีกกกอดแทน ก็คงไม่มีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรม หม่อมฉันก็ไม่มีความโกรธมีแต่ระลึกถึงบุญคุณของเขา เพียงเท่านี้เอง นางนี่ยิ่งเลื่อมใสพระพุทธเจ้าเลื่อมใสพระธรรมเลื่อมใสพระสงฆ์และก็เลื่อมใสคุณธรรมที่มีในจิตในใจของนางอุตรา ฟังเทศพระพุทธเจ้านางโสเภณีคนนี้ได้บรรลุธรรมโสดาบัน เมื่อเป็นโสดาบันแล้วก็รีบทำบุญ ทุกวันแต่ในปีนั้นเธอก็ตาย พอตายปั๊บแล้วไปไหนไปเป็นเทวดา ไปเป็นเทวดาพอถึงวันพระนางก็ลงมา เป็นเทวดาในสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์แต่ถึงวันพระในนางจะลงมา มาไหนมากราบตรงนั้นแหละ ตรงที่ บ้านเศรษฐีที่เคยเอาน้ำ ร้อนรดหน้าของนางอุตราเพราะได้ฟังธรรมตรงนั้น ได้เคยเห็นภิกษุมากๆตรงนั้น มากราบสถานที่และก็มากล่าวคาถา เรามากราบสถานที่ที่มีธรรมอันไพบูลย์ เรามานมัสการหมู่สมณะ ผู้ ประกอบด้วยธรรมอันไม่มีโทษ เรามากราบมาไหว้นมัสการสถานที่อันทำให้เกิดความเจริญใจ ที่มีธรรมอันเกษมที่มีธรรมอันไพบูลย์ แม้หมู่เทพพยดาทั้งหลาย ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราช ก็ย่อมน้อมเศียรอภิวาทสถานที่มีธรรมอันไพบูลย์ในหมู่คนผู้ประกอบด้วยธรรมอันไม่เป็นโทษ เราไม่เห็น ตาเราไม่มีตาชนิดที่จะเห็นสิ่งเหล่านี้ เรายังเป็นปุถุชนแต่เราประพฤติปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าว่าเทวดาทั้งหลายเข้ามากราบอหัญจะศีลสัมปันนาจิระรัฐสมาหิเต สัมมาปปชิเตวันเทพมจริยปรายเน ข้าพเจ้า ขอน้อมเศียรอภิวาทท่านผู้มีศีล ท่านผู้มีสมาธิ ท่านผู้ตั้งมั่นในธรรม ท่านผู้มีพรหมจรรย์อยู่เบื้องหน้า เยคหัตถาปุญญกราศีละวันโตอุปาสกา อุบาสกอุบาสิกาเหล่าใดที่มีศีล งดงามเช่นนี้ ยังนมัสสันติเทวตา เทวดาทั้งหลายก็น้อมเศียรอภิวาท เพราะเหตุนั้น การที่เรามาปฏิบัติธรรมกันเป็นหมู่ๆนี่นอกจากเป็นประโยชน์แก่กันและกันแล้วยังเป็นประโยชน์แม้แต่เทวดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่มีน้อยๆนี่ ก็เป็นห่วงอยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายเวลากลับไปแล้วได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล เราทั้งหลายรู้ตัวว่าอายุน้อยเกิดในสมัยผู้คนมีอายุน้อยแล้วเกิดในสมัยท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาล ในสมัยที่ศาสนาของพระพุทธเจ้ากำลังคอดเกี่ยวแต่เราก็ไม่ประมาทถือเอาประโยชน์อันนี้ ก็ถือว่าชีวิตวันเดียวเนี่ยมีคุณมีค่า เก็บ เล็ก ผสมน้อยซึ่งบุญซึ่งกุศล ฟังให้ดีนะว่าเรานี่พากันเก็บ พอภาษาบ้านเฮาว่าเก็บกุ้งเก็บซิ่ว เก็บเหล็กผสมหน่อย ได้บุญก็เอาบุญได้กุศลก็เอากุศล บุญกับกุศลไม่ใช่อันเดียวกัน บุญนั้นเป็นวัตตะ ส่วนกุศลนั้นเป็นฝ่ายวิวัตตะ ฟังให้ดีอีกทีหนึ่งเขียนเอาไว้บ้างก็ได้เพื่อจะได้เข้าใจว่าหลักธรรมนี่ หลักธรรมคำสั่งสอน84,000พระธรรมขันธ์นี่ เมื่อย่อลงมาแล้วมันจะเหลืออยู่สองอันเท่านั้น คือฝ่ายที่เป็นวัตตะ กับฝ่ายที่เป็นวิวัตตะ วัตตะก็คือนำไปสู่การวน พระพุทธศาสนายอมรับการเวียนว่ายตายเกิด เหมือนกับศาสนาอื่นบางศาสนา แต่พุทธศาสนายังมี ลักษณะ speciality ลักษณะพิเศษคือวิวัตตะนอกจากเวียนว่ายตายเกิดแล้วยังมีวิธีหนึ่งที่จะออกจากการเวียนว่ายนั้น วิวัตตะ ไม่คืนมาเวียนว่าย ให้หลุดออกไปจากวงจรของวัฏฏะนี้ เพราะนั้นคำสั่งสอนจึงมีสองระดับ ถ้าเราไปบางแห่งพระท่านจะสอนแต่เราทาน ยกย่องป้อยอสรรเสริญให้มากินมาทาน เจ้าท่านสีท่านหายได้เป็นเทวดาบนสันฟ้าย้อนย้อนเพิ่นเอิ่นใส่ ยั่วให้เฮาท่าน อันเลยไปหันเพิ่นบ่บอก เขาจะมาส่วนเฮาทำสมาธิเพิ่นก็บ่ว่าเฮ้ย มันเบิดจุกเบิดสมัยพระพุทธเจ้าแล้ว แม่ออกมาปฏิบัติธรรมไกลๆหลังเถื่อเว้าใส่ โอ้ยคือสิเบาตนเบาโตน้อเขาเจ้าว่า จะไปหายวื้อๆใส่เขาเจ้าเด้อละลบเมื่อหันบุญเฮียเบิด กุศลยิ่งไม่ได้เลย พระยังไม่ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับโยม ที่ยังไม่เคยปฏิบัติธรรมบ่ฮู้จักหยัง พอโยมจะไปปฏิบัติธรรมไกลๆเฮ้ยอยู่ไสก็คือกันหันตัวน้อว่าได้คนบอกใส่ หลังเธอก็คือสิเบาตนเบาโตน้อให้แขนหางในเด้อคนว่าตัว นั่นคือท่านไม่รู้อะไร ท่านรู้แต่เรื่องวัตตะ ทำบุญแล้วขึ้นสวรรค์ ทำทานแล้วขึ้นสวรรค์ท่านไม่ก้าวเลยไปสู่วิวัตตะ คือทางที่จะหลุดพ้น เพราะเหตุนั้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีทั้งส่วนที่เป็นวัตตะและวิวัตตะ เพื่อให้เหมาะสมกับ บุญญาบารมี ถ้าผู้ใดยังไม่ปีกกล้าขาแข็ง ยังไม่พร้อมที่จะก้าวไปสู่วิวัตตะ ท่านก็สอนปิดประตูอบายไว้ซะก่อน ถึงแม้จะวนเวียนก็ขอให้วนเวียนในมนุษย์ในสวรรค์ เพราะเหตุนั้นเรามาอย่างนี้เราจะต้องมาทำความเข้าใจ เหมือนกับเรามาโรงเรียน เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ศาสนา โรงเรียนอย่างไร เรียนรู้จากธรรมะนั่นแหละ ธรรมะคืออะไร ธรรมะคือความจริง สิ่งที่จะต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้จักธรรมะเราจะปฏิบัติธรรมอย่างไร ธรรมะคือความถูกต้องสิ่งที่จะต้องกระทำลงไป นี่คือความหมายของธรรมะสองอันแล้วก็มาแจกแจง ความจริงสิ่งที่จะต้องรู้ทั้งส่วนที่เป็นวัตตะ และวิวัตตะ รู้ว่าทำอย่างนี้จะนำไปสู่การวนเวียนไปสวรรค์บ้างไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติบ้าง แล้วไม่ยอมเวียนลงไปสู่อบายสู่นรก เมื่อเรารู้อย่างนี้ ความจริงอันนี้เราก็ปฏิบัติ ความถูกต้องสิ่งที่จะต้องกระทำลงไป เราไม่ปรารถนาที่จะเวียนว่ายวนเวียนลงไปสู่นรกสู่ อบายภูมิเบื้องต่ำ อย่างน้อยเราขอเกิดอยู่ในมนุษย์ สมบัติหรืออยู่ในสวรรค์สมบัติถ้าอย่างนี้เรารู้จักความจริง เราก็ปฏิบัติให้มันถูกต้อง ตามเงื่อนไขเหตุปัจจัยที่จะนำไปสู่สุคติเช่นนี้ ต่อมาธรรมะ ส่วนที่เป็นวิวัตตะ ก็เป็นความจริงสิ่งที่จะต้องรู้ เมื่อรู้ความจริงสิ่งที่เป็นวิวัตตะก็รู้จักความถูกต้องสิ่งที่จะต้องกระทำลงไป เอาล่ะทีนี้เราลองมาลองแจกดูเพื่อจะให้เรารู้ เอาความจริงสิ่งที่จะต้องรู้ส่วนที่เป็น วัตตะและวิวัตตะ ความจริงนั่นก็คือตัวธรรมชาติกฎธรรมชาติท่านเรียกสิ่งเหล่านี้ง่ายๆว่า ทุกข์ ฟังให้ดีนะใครว่ามันสุขในโลกเนี่ย พระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่าทุกข์เท่านั้นแหละเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นแหละ ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นแหละดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทีนี้ท่านใช้คำนี้สรุปคำว่าทุกข์คำเดียวเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจ โอ้โลกนี่บ่มีแนวดีบ่น้อบาทนี่มีแต่ทุกข์บ่น้อบาทนี่คิดในใจ คำว่าทุกข์นั่นเป็นภาษาบาลีมาจากคำว่าทุกขมะ ทุกข์นั่นแปลว่า ยาก ยาก ขมะข่มทนได้ยาก นั่นคือผลงาน ของอนิจจัง ของความไม่เที่ยงถ้าเรายังไม่สามารถรู้อนิจจังก็ให้รู้ทุกนี้แหละซะก่อน อันเพิ่นพาเฮานั่งดนๆนั่นเพิ่นสิให้พาเฮานั่งเฮ็ดหยัง นั่งเพื่อจะเรียนรู้จากทุกข์ หูจักบ่ล่ะนั่งปรับลงไปเป็นแนวไหน โอ้ยสมาปวดแท้น้อ สมาเจ็บแท้น้อ สบายบ่นั่นน่ะ เพื่อให้เราได้รู้จักมัน ชัดๆว่ามันมาจากหยังอันทุกข์อันนี้ จะได้เห็นว่าโอ้ก่อนที่มันจะทุกข์เนี่ยเบื้องหลังของมันมันมาจากความไม่เที่ยง อันใดอันใดก็เอามาจากอันอื่นเบิดเอามาร่วมกันเป็นโตเฮานี่ ดินก็ดีน้ำก็ดีไฟก็ดี เป็นของที่ไม่เที่ยงเมื่อมาประชุมกันตรงนี้ บ่เดียวไปกินข้าวมา ข้าวที่เรากินนั้นมันก็ไม่เที่ยง มันเกิดอาศัยน้ำอาศัยดินอาศัยแสงแดดแตกงอกน้อยๆ เป็นก้า ใหญ่ขึ้นเปลี่ยนแปลงไปเอาไปดำเป็นต้นเขาใหญ่ขึ้นเป็นหมาก เป็นห่วง เป็นข้าวเปลือกเอามาเฮ็ดเป็นข้าวสาร เอามาหนึ่งมาหุงนี่มันเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา เอามากิน กินแล้วก็เปลี่ยนออกไป มันบ่ได้อยู่ของเก่าจักอันมันไหลเวียนมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ทีนี้ ในตัวของเราเนี่ยมันก็เลยอาศัยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมารวมกันเข้า มันก็เปลี่ยนแปลง เมื่อมันเปลี่ยนแปลงแล้วเราต้องการให้มันอยู่กับที่มันคงทนมันไม่คงทนมันจะทุกข์ทนไม่ได้ นางป้าแป๊บเขาทุกข์โลด เอาลุกบาดเนี่ย ลุกก็ล่องไปยืนจนเทินเบิ่งหันด้วน บ่ให้ยางไปใส่สิได้โดนสำนังบ่บาดเนี่ยทุกข์อีก จักนอนก็นอนที่บาดเนี่ย นอนทุกข์บ่หรือมีแห้ง นอนมาด้วยแล้วจัก5-6 มื้อนี่จังลุก ได้บ่ ทุกข์อีก ยืนเดินนั่งนอนทุกข์แห่อยู่โคบโคบอยู่ นี่คือความจริงสิ่งที่จะต้องรู้ เพื่อในเฮานั่งนั่งโดนโดนนั่งเบิ่งทุกข์สันนิบาตนี่ เฮาบ่อยากเบิ่งมันนี่เลยอยากพลิกไปพลิกมา นั่งอยู่ใต้พัดว่าฮ้อนโก้ยขึ้นไปนั่งเทิงๆผ่อน คันมันไปมุ่งไปเฮ็ดอีหยังสลาก็บ่ติข้านั่งเทิงๆสิโก้ยลงมานั่งทางใต้อีกได้บาดนี่ ทุกข์จากเทิงผลบาดนี่ เพราะไม่ดูทุกข์นั่นแหละเริ่มหูจักเทียบหยัง คันว่าย่ำกังเว้นว่าซั่น พานั่งอยู่นี่พุ่นไปหานั่งเล่ๆรอบๆอยู่รอบขอบตาพุ่น โดนเติมยางเวินมันทุกข์อันที่มันพายางนั่นก็ได้นั่งโดนทุกข์ว่าซั่นยาง ล่องให้ยางอ้อมขอบสาในมือที่ระบาดเนี่ยเบิดมือเนี่ย จะหาบรรรวยนั่งอีกคนตัวบาดเนี่ยทุกข์ ทุกโขตินาทุกขาปเลตาอันสวดเมื่อกี้นี่ เราเป็นผู้มีความทุกข์ยังเอาแล้วว่าซั่น เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว เลี้ยวอยู่สวดหนา มันหาบ่เบิ่งคักๆเพราะนั้นเพิ่นให้มันนั่งเบิ่งทุกข์ซั่นเด้ก็จะเห็นกฎของอนิจจังความไม่เที่ยง บ่เที่ยง บีบคั้นกันทีเนี่ยก็เลยเป็นทุกข์ อยากสิเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นอกจากทุกข์แล้วมีอีหยังบัดเนี่ย อนัตตา อนัตตาเนี่ยแปลว่าบ่แม่นเฮา เฮาผัดไปว่าแม่นเฮาบัดนี่ ลูกตายเสีย เมียตายจาก ผัวตายจากให้ห้อง เพิ่นว่าของเพิ่น ตั้งแต่โตเจ้าของนี่มันก็บ่แม่นของเจ้าของบาดนี่โอ้ยจะเป็นทุกข์ผู้ขานี่ทุกข์อยู่ใน ขันธ์ห้าห้อมลงมาขันธ์สี่ทุกข์อยู่ในโลกนี่มาห้อมข่อยผู้เดียวผู้อื่นก็ทุกข์คือกัน เฮาว่าเฮาแต่ทุกข์ผู้เดียว ที่เราหลงเข้าไปว่าเป็นเรา ก็เลยทุกข์ ความจริงนะมันเป็นอนัตตามันไม่ใช่เรา ถ้ามันเป็นเราก็สั่งได้ที่นั่งปามึงอย่าปวดขาเด้อว่าสั่น ใจก็ฟังมันที่มึงจะคิดพอบอกไผแว่ เศร้า สงบไว้เป็นพระอรหันต์ มันบ่เป็นให้เฮาที่บาทนี่ ทำอย่างไร ให้รู้จักความจริงสิ่งที่จะต้องรู้นี่คือธรรม ทีนี้ก็มาถึงการปฏิบัติเรียกว่าความถูกต้องสิ่งที่จะต้องกระทำเราจะวางใจ ลงปรงใจอย่างไรกับสิ่งที่มันไม่เที่ยงกับสิ่งที่มันเป็นทุกข์กับสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา บังคับบัญชาไม่ได้ จิตใจ คันบังคับได้จะมาหาปฏิบัติธรรมจังสิยากหยัง หาโยหากินมวนๆบัดตายก็บังคับใจ มึงจะไปจอกหลอกแจกแหลกเด้อบักใจกูย่านตกนรกว่าสั่น บัดสิตายให้มึงคิดดีๆว่าสั่น มันบ่คิดดีเด้บัดสิตาย มันก็สิคิดไปตามเนี่ยมันเคยเฮ็ดนี่ เฮ็ดซัวไว้เมื่อคิดไปหาซัวคน เพราะฉะนั้น วิวัตตะ คือส่วนที่ให้หลุดพ้นก็ดี หรือวัตตะส่วนที่ยังอยู่ในโลกนี้ก็ดี เราสามารถจัดการด้วยมือของเราทั้งสองข้าง อยากอยู่ในโลกนี้ดีๆตายแล้วไม่อยากตกนรกอยากขึ้นสวรรค์อยากเวียนมาเกิดเป็นคนรวยอยากเกิดมาเป็นคนสวย มาเป็นคนดีคนงามอยู่ในมือของเราเนี่ย ชีวิตของท่านท่านจะต้องจัดการด้วยมือของท่านทั้งสองข้าง อัตตาหิอัตโนนาโถก็ยังวานเด็ก โกหินาโถปุโรสิยา ตนแรเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้หลวงพ่อคูณซอยเจ้าบ่ได้ได้ หอยข้ออันต้านนั่นก็ได้ หลวงพ่อพระพุทธเจ้าก็ซอยอีหยังบ่ได้ขันบ่เฮ็ด